สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมเห็นลูกค้าถามกันมาบ่อยนะครับ มีไอตัวนี้ขายไหมครับ แผ่นสี่เหลี่ยมบันดอของ cob นะครับ จริง ๆ มันใส่ได้ทั้งไฟพาแล้วก็ cob เลยนะครับ แต่เขานิยมใส่ cob กันนะครับ ก็วางไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ ออกมาดูแพงนะครับ เอาไปรับงานนี่ ดูมีราคาขึ้นนะครับ ถ้าใส่ไปแล้วผมบอกให้เลยนะครับ ผมอัพงานในห้างนี่ขึ้นราคาได้เลยนะครับ ไฟ cob แบบเนี้ย เพราะว่ามันดูเหมือนเกรดแบบว่าพรีเมียมแล้วเราใส่ไปนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ซื้อไว้นะครับ แผ่นละ สามร้อย นะครับ เพราะว่ามันจะอัปเกรดงานเราขึ้นมาได้ดีเลยนะครับ บันดอนะครับ เอาไว้โฟกัสแสงนะครับ ไม่ให้แสงมันไป รบกวนที่อื่นนะครับ อยากได้แสงให้มันอยู่ตรงเนี้ยอ่านแล้วก็ใส่บันดอไปนะครับนี่โฟกัสแสงง่ายๆนะครับผมก็ใส่ได้ cob ทุกรุ่นนะครับ รุ่นของผมก็ พันหกร้อย บาทนะครับ บี พี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับผมแสงแรงนะครับ อะไรผมแกะมาดูทุกชิ้นแล้วนะอ่าสุดยอดแล้วนะอะไรตัวเต็มหมดเลยนะครับเนี่ย บอร์ด switching แล้วก็หลอดหลอดมันเป็นอย่างนี้นะครับ หลอดละห้าสิบวัตต์เต็มนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าก็แกะมาดูทุกอย่างแล้วนะครับ ส่วนพัดลมก็มีนะครับเนี่ย ก็ตัวนี้นะครับใครสนใจทักมานะครับ บันดอไว้โฟกัสแสงนะครับ ผมหามาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับ ไปเพิ่มคุณภาพงานของท่านนะครับ นี่ใส่ไปโคตรหล่อครับงานได้แพงนะครับอ่าเชื่อผมนะครับ ใส่ไปเถอะครับอย่างน้อยมันดูแพงนะครับ ดูเครื่องเสียงแบบว่ามีเกรดขึ้นมานะครับ ผมประมาณเนี้ยผมคิดอย่างเงี้ย เอาไปอัพงานกับลูกค้าได้นะครับผมส่วน cob นะครับจำเป็นไหมจำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ cob เนี่ยหน้าผมดูใสขึ้นมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ Facebook โกโก้มิวสิคชลบุรีครับ สวัสดีครับ